สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำหน้า index เองนะคะบน Blogger ว่าทำยังไงปกติแล้วเนี่ยค่ะ ว่าถ้าเราไปดาวน์โหลดพวกเทมเพลตต่างๆมาเนี่ย ของเขามันน่าจะเป็นหน้า default อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราจะ แก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากจะมีหน้า index ทำขึ้นมาเองอะค่ะ ว่าทำยังไง วิธีง่ายๆ ให้เข้าไปที่หน้าของ Blogger แล้วก็เข้าไปที่หน้า Pages New Page ยกตัวอย่างนะคะ เป็น main แล้วกันนะ main index พิมพ์อะไรอย่างยกตัวอย่าง จากนั้นก็ hit publish ลอง view ดูนะคะ เราก็จะใช้ตัว main index.html นะคะ นี่คือที่เราทำไว้เป็นหน้า index นะคะ เข้าไปจากนั้นให้ไปที่ settings แล้วดูส่วนของ error and redirections แล้วก็ custom redirects นะคะ แล้วก็ ไปที่ new items กด edit from ตรงนี้ค่ะ ให้ใส่ slash อย่างเดียวนะคะ to ให้ใส่ slash p slash แล้วก็ main n i เมื่อกี้ตั้งชื่อไว้เป็น main index.html โอเค ในส่วนของ permanent ตรงนี้ถ้า ก็หมายความว่า ใช้ตัวหน้า index ตัวนี้เป็นใช้ถาวรเลยค่ะ แล้วก็ กดเครื่องหมายถูกลงไปกันนะคะ แล้วก็ save changes โอเค เรามาลองเช็คกันนะคะว่า จากหน้าที่เราทำ index ไว้นะคะ ว่ามัน มายัง อย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้ากด home ใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้า index ไปได้เลย จากนั้นให้เข้ามาดูในส่วนของ layout นั้นก็ให้เข้าไปที่ add gadgets ไปเลือกที่ pages กด add ได้ไปได้เลยค่ะ เอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ ตรง home มาค่ะ ป้องกันความสับสนนะคะ ในกรณีที่ คนเข้ามาอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ เอาออกไปได้เลย ตัดออกไปถ้าไม่อยากใช้เป็นการถาวร แต่ถ้าหากแล้วก็กด save ถ้าไม่อยากใช้เป็นการถาวรก็คือกด คือเอาเครื่องหมายถูกออกแล้วก็กด save ไปได้เลย ถ้าอยากจะเก็บไว้ใช่ไหมคะ แล้วอยากจะให้เห็นในหน้าบล็อก ก็มีวิธีค่ะ ก็ไปตรงส่วนของ add external link ก็กด แล้วก็พิมพ์ นี่จะพิมพ์ว่า blog ด้านล่างที่เป็น address นะคะ ให้ใส่ /i index.html save link แล้วก็ save แล้วลองมา refresh ดูใหม่นะคะ ด้านล่าง ก็จะขึ้นให้แล้วค่ะ ก็คือหน้า index หน้า index ของหน้า index อะค่ะ ก็คือยังคงเก็บไว้ เราจะใส่มุมไหนก็ได้นะคะ ในส่วนของหน้าเพจนะคะ ก็แล้วแต่เราดีไซน์นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวจะรายละเอียดนะคะ จะใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง แต่จะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าอ่านแล้วก็ไม่ยากนะ ก็ลองทำความเข้าใจดูนะคะ ยังไงก็ฝาก subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ